พร้อมนะทำแบ็คเป็นยังไงบ้างแบบสุดพลังสำหรับ5 4ปีทริมมิรโรโกสค่ะ <c oughs> ชโชว์ปีนี้ก็เป็นเบลคู่กับเจนจีนะคะก็คือ,อ,อจิราณีคัมแบ็คค่ะเ,เ,เป็นไงคะเสียงปิดก็หุ่มเลยก็กระหึ่มค่ะดีใจค่ะความจริงเรากับเจมเนี่ยเป็นคู่ที่เล่นด้วยกันคือแบบ น่าจะนานที่สุดแล้วอะค่ะก็คือเป็น10ปีแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะได้โคจรกลับมาเจอกันค่ะแต่เขาบอกว่าที่ผ่านมาคือท่าที่อ่ะช่วงนั้นแบบไม่ค่อยได้รุ่มงานกันแต่พอกลับมารุ่มงานแล้วคิวเธอจังหวะาการจะโดนการเข้าอะเออมันยังไงเออมันยังไงมันมันต้องฝึกเยอะไม่รู้ว่ามันรู้สึกเหมือนกันค่ะความจริงแล้วเราซ้อมด้วยกันอะน้อยมากเพราะว่าคิวเราแบบไม่ตรงกันก็ได้มาซ้อมกันเมื่อวานแล้วก็แบบเฮ้ยเจมส์พวกเรายังได้อยู่นะเนี่ยยอ่างนี้ค่ะ โชว์เปเหมือนโชว์สมรรถภาพอะค่ะว่าแบบเออยังไหวกันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมีการถามคนคิดโชว์ไปว่าทำไมคู่เราดูเมนเยอะที่สุดต่อคู่อื่นคือถามค่ะจากเขาบอกว่าเขาอยากให้มีอะไรใหม่ๆให้กับคนดูอยากให้เหมือนการเจอกันในครั้งนี้มันไม่เหมือนกับเออก่อนๆที่อาจจะเคยมีโชว์แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะมีการแบบโทนเซาบ้างภุ่มกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้มันดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่าละครเวทีอะไรประมาณนั้น แต่ว่ามันแค่มองตามมันจะรู้เลยว่าเจนจะไปไงเบลจะมายังไงคือเหมือนเราต้องจับจังหวะกันดีมากๆค่ะเพราะมันก็จะมีจังหวะที่เบลอบะเหมันต้องเทตัวลงไปเลยแล้วเจนก็คือต้องรับให้ทันก็ไวใจกันเท่านั้นเลยค่ะยืนยันว่าือละครที่จะังจะเกิดขึ้นดู่เป็นคอมดี้แน่นอนเป็นใช่ค่ะคอมดี้แต่เป็นคอมดี้ที่ครกโรสค่ะชื่อเรื่องว่าเจ้าคุณพี่กับอีนังคำดวงค่ะชื่อเรื่องเป็นเจ้าคุณพี่นะคะเล่นเป็นอีนังคำดวงค่ะอ่ะไม่ใช่ เร็วๆนี้แล้วค่ะก็ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะตื่นเต้นมากๆหลายคนคาดหวังมันเหมือนกดดนันลงมาว่าแบบการคัแบ็คกั้งพวกเราอันหมดแล้วไม่กดดนันบทสนุกค,ค่ะพร้อมเล่นมากๆค่ะทุกคนแบบทั้งเจมี่ก็เหมือนเข้ารถอยากจะไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอ๋อใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเ,ออเรา ค่เราอ่านบทแล้วเห็นถึงบรรยากาศของการทํางานแล้วแบบมันจะต้องสนุกมากแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นแค่ตลกหรืออะไรอย่างเดียวมันมีความท้าทายด้วยยิ่งเฉพาะกับบทเบลอะไรเงี้ยค่ะมีเรื่องที่ท้าทายเรื่องที่ต้องเหมือนฝึกใหม่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไระจากวันนั้นเด็กใหม่ตอนนี้มันเป็นตัวพ่อตัวแม่แล้วแม่แสดงมันจะต้องเชื่อเื่อแค่ไหนคือเบลเอาเป็น มันไปตามเหมือนจังหวะของมันแล้วกันค่ะไปเป็นไปตามบทอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้คันไม่ได้คาดคันแต่ว่าคือเราเราเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นมากกว่ากับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยอาจะมีความเก่งขึ้นทํางานได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้มากกว่าก่อนขือกแต่เจนแบบต่าที่แบบจับมือกันดังตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงตอนนี้เป็นยังไงก็ดีค่ะเรายังมองหน้ากันว่าแบบเออเราเจอกันมานานแล้วเนาะแบบตอนนั้นแบบโอ้โหสิบแปดยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้ค่ะ ไดเจอลูกกันมั้ยนะครับได้เจอตั้แต่เมื่อวานแล้วลูกเป็นยังไงบ้างแหลยคนต่อเทียบหน้าคือได้แม่มาได้แม่น้องยิ้มหวาดเนาะเออยิ้มหวาดแบบเหมือนช่วงบนก็คือเหมือนคุณชัยหมอช่วงล่างเหมือนกองแก้วอย<ม>่างเงี้ยตก็เชียรน้องอยู่ละครเรื่องที่สองอเค,เคุณแม่กองแก้วคือแบบเหมือนลูกนะเชียรเมษาค่ะมีแววไหมมีแววไหมดูก้ะปั้นไหมคะเป็นความแบบค่ะมาที่จารยเ ฝากฝากลูกยังได้ไหมเจมาฝาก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 อะไรจำไม่ได้เหมือนกันมันเจนก็เหมือกใช่ค่ะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองนะคะแล้วก็ทุกๆเรื่องเลยค่ะสำหรับในปงใจตัวงโถงอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ไปกับไบค่ะที่ขึ้ไปเอกลงมซนอนนิดอ๋อค่ะไปงานบูกาล่าค่ะแล้วก็ได้นั่งข้างานอะไรอย่างนี้ค่ะช้ไดมมยยคะเห เชียร์ได้ไหมก็ความจริงเชียร์ได้ทุกคู่อยู่แล้วใช่เราแต่แฟนเลยค่ะหลทั้งจากาเราปหมก็อาจจะเพราะว่าคนอาจจะชอบมาจากหลังที่เราเล่นด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะแบบเคมีมันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนยังได้เจอการตามงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคนก็คนก็เหมือนเรียกร้องว่าเออแบบอยากเห็นผลงานต่อไปด้วยกันอีกจัางอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็อยาก อะไรกันี่ไงเสริมรู้ใแล้วใจมันขเกียจใจมันขี้เกียจใขี้ยจไม่ได้อะไรนะอะไรเดี๋ยวว่าใจรร้อนจิก็รอไปก่อนนะคะจะไปจดแล้วแล้วคนคนนี้เขาพอจะเป็นสเปคเป็นคพรังตัวไหนได้ไหมคะกลุ่มรุ่นน้องเอออยังไม่เคยคิดแบบนั้นอือค่ะแต่ถ้าคนจะชิปจะจิ้นเนี่ย ก็ได้ก็ได้เลยแลอย่างที่บอกคือแบบเชียร์ผู้ไหนก็ได้ค่ะแต่จริงค่ะแต่ถ้าจริงแต่ถ้าจริงท่ะไมบอกพี่นะบอกอยู่แล้วบอกอยู่แล้วถ้าใช่บอกอยู่แล้วนะเขามีไหมเขามีมาแบบว่าแยบแยบเลยหนีอไม่ว่าแบบไม่มีไม่มีฟิลนั้นเลยจริงๆค่ะช็อตที่แบบว่าประคองเราลงจาก อันนั้นอนาดมากคือเหล่าชายชะการที่ลุก่อนไม่ใช่อะไรคือพี่พลอยตะโกนมาบอกว่าให้เบลลงเองให้เบลลลงเองคือเหมือนแกงเบลซึ่งทุกคนก็เลยไม่ค่าเข้ามาในกรับก็มองแบบว่าสนใบคือเขาก็อยากจะช่วยแต่ว่าแบบพี่พลอยพูดอย่างนั้นก็เลยไม่รู้ว่าแบบพี่พลอยจะคอนเทนต์จะอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะมีใบที่ใจกล้ายืนแขนมาให้อะไม่กพี่ถามถ้าเราชายชะการไม่ช่วยหรือเบลว่าจะเป็นยังไง เบลก็คงจะเอาก้นลงก่อนนะคะแล้วค่อยเอาขาลงตามอย่างเงี้ยมันไม่เอื้อขนาดนั้นนะมันไม่เอื้อค่ะใช่ก็รอลุ้นต่อไปชิปก็ต่อไปค่ะโอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวใหม่โดนถูกแค่เนาะไควรทำเลยพี่ขอถามถอดนา้นอ่ะี่มีคนเดาตามถ่ายภาพรูปเออถ่ายรวมเี่ยเออเป็นยังไงบ้างพอคนมาจับเป็นประเด็นอีกแล้วที่มันเพืเพียรแล้วเนี่ยเป็นรู้สึก ็อย่างที่บอกแหละไม่อยากให้เป็นประเด็นเพราะว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครคือการจะร่วมเฟรมกับใครคือเบลแบบไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะใช่ก็คือได้เดินผ่านการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ<ๆ>ก็แบบก็ทักการใช<ๆ>่ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าในไข่รับเชิญมีใครบ้างอะไรรู้อยู่แล้วค่ะรู้อยู่แล้วมันมันเสียใจเมื่อไหร่เขาก็อยังไ,ไม่มองจากประเด็นนี้ทั้งที่เราต้องใหม่ต้งเดินก็ไปแล้วมีความเป็นไรเอ่อไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะแต่ก็แค่อยากที่บอกว่าแบบเออไม่อยากให้เป็นประเด็นอีกแล้วอย่างเงี้ย